เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้มาสู่กับ Line Get Rich หรือว่าเกมเศรษฐีนะครับผมวันนี้ก็มีอีเวนต์จี้เครื่องรางประจำสัปดาห์นะครับผมก็ถือว่าเป็นจี้เครื่องรางที่ support มันวอลนะครับก็จี้ support ตัวนี้ก็มีชื่อว่าเป็นรถเหมือนแบบเป็นรถ เดินรถบัสอะรถบัส อะไรไม่รู้เหมือนกันแต่ช่างมันเถอะเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันนะผมซึ่งจี้เครื่องรางมันจะมีทั้งหมด2ตัวมันมี2ตัวซึ่งจะมีดังต่อไปนี้ก็คือรถบัสโลกพระจันทร์กับรถบัสกับดักโลกพระจันทร์นะครับ เดี๋ยวมาดูความสามารถแรกกันก่อนนะครับก็คือจะมีขโมยการ์ดดวงแล้วก็เมื่อตกพื้นที่ชั้น 60% เรียก6หน้าหลัง6หน้าช่องแล้วก็เมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้าม 82% ยกเว้นค่าผ่านทางแล้วก็ จะย้ายไปยังว่างที่สุดภายในแถวจำกัด2ครั้ง อันนี้พอ get อยู่ส่วนอีกอันนึงรถกับดักโลกพระจันทร์เมื่อตกแลนด์มาร์คหรือก่อสร้าง 65% ใช้กับดักสปริงเมื่อตกพื้นที่ชั้น 60% ย้ายไปยังพื้นที่6หน้า6ช่องหน้าแล้วก็เรียกฝ่ายตรงข้ามในระยะมาทั้งหมดเมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้าม 85% ยกเว้นค่าผ่านทางจำกัดแค่ครั้งเดียว คือมันแตกต่างจากเจ้าเนี่ยไอ้เจ้าเนี่ยมันป้องกันสูงสุด2ครั้งแล้วย้ายไปในแถวส่วนอันเนี้ยคือมันมีกับดักสปริงมาแทรกด้วยแล้วก็เมื่อยกเว้นค่าผ่านทางก็แค่ครั้งเดียวและไม่สามารถไปไหนต่อได้ ก็มันดีคนละแบบอะต้องย้ำว่ามันดีคนละแบบนะแต่สำหรับส่วนตัวถ้าจะเล่นกับมันวอลก็ต้องเป็นอันนี้รถบัสโลกพระจันทร์อันเนี้ยผมแนะนำว่าใช้ได้ดีแน่นอนนะครับผมโอเคส่วนวิธีการหาก็ถือว่า แสบอยู่เหมือนกันคือมันแสบตรงที่ว่ามันจะให้หาดังต่อไปนี้คือสะสมนะครับผมดวงจันทร์สีครามดอกไม้ประดับสีขาวกลีบดอกไม้นะผมอย่างละ2ชิ้นเพื่อแลกเป็นพระจันทร์สีชาติก็คือ Crimson Moon นะครับผมให้ได้1ชิ้นนะครับผมสะสม5ชิ้นเพื่อแลกเป็นรถกับรถบัสกับดักโลกพระจันทร์กับรถบัสโลกพระจันทร์ส่วนอีกถ้าเกิดอยากได้อันอื่นนะครับผมก็สะสม4ชิ้นเพื่อแลกเป็นรองเท้ากักขัง Dimension แล้วก็เกาะลอยฟ้าหลุมดำสะสม5ชิ้นเพื่อแลกเป็นเกาะลอยฟ้า super dimension บัตรเชิญปาร์ตี้การต้องสาบแล้วก็อุปกรณ์เขียนแบบปลาหมึกอวกาศอันเนี้ยผมรู้สึกว่า มันดูเหมือนไม่ดีก็จริงแต่เอาตรงๆนะคือดีนะ ยอมรับว่าดีนะมันไม่ใช่ว่าไม่ดีมันดีอยู่นะครับผมเพราะว่ามันเล่นได้หลายตัวแต่ว่าผมว่าผมทำไหมผมก็ไม่ทำเพราะว่าผมจะรอเก็บเพชรเอาไว้เล่นการ์ดตัวละครนะครับผมโอเคก็ช่วงนี้จะรีวิวไวหน่อยแล้วอีกอย่างคือช่วงนี้ก็ค่อยๆเก็บเพชรเรื่อยๆนะผมเพราะว่า คือผมคิดถูกอย่างหนึ่งคือเรื่องมันวอร์ คืออีเวนท์ที่แล้วอ่ะมันวอร์มันโหดจริงแต่ผมลองไป เจอคนละหลายคนนะครับผมเล่นหลาย step เล่นมันวอลคือมันเล่นยากมาก ยอมรับว่ามันวอลเล่นยากจริงๆนะครับผมโดยเฉพาะถ้าเกิดคุณไม่เจอแผนที่สายโอลิมปิกหรือสายล้างอ่ะอันนั้นอ่ะมันวอลแทบจะเป็นไปไม่ได้ที่จะได้สู้นะครับผมแต่ถ้ามันเป็นแผนที่สายอื่นอ่ะอันนี้น่าจะพอแบบไปวัดไปวาได้ด้วยเช่นกันนะครับผมคือมันต้องบังคับตกพระจันทร์อ่ะถ้าเกิดไม่ตกพระจันทร์นี่คือเล่นไม่ได้ อันนี้คืออีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับผมโอเคซึ่งสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ผมก็ ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกด sub ไปได้ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมก็แป๊บเดียวอะ <laughs> แป๊บเดียวจริงๆอะมันก็ใกล้จะถึงยอดที่เราตามกำหนดแล้วบอกเลยว่าโคตรตื่นเต้นอะคือผมรู้สึกว่ามันดีใจนะครับผมที่แบบว่าได้ทำตามความฝันเนาะก็เดี๋ยวไปเรื่อยๆไปยาวๆทำยาวๆแล้วผมเดี๋ยวก็จะมีคลิปอื่นมาด้วยนะครับผมที่จริง ผมว่าจะทำของเกนชินด้วย คือเกนชินอ่ะมันจะมีอันใหม่มา ซึ่งอันใหม่นะที่นี้ก็คือเรื่องของโลกนิทาน เดี๋ยวผมน่าจะได้ทำวันนี้แหละนะครับผมน่าจะได้ทำวันนี้ ถ้ามันว่างนะ <laughs> ต้องย้ำว่าถ้ามันว่างนะครับผม โอเค ซึ่งคลิปนี้ผมขออนุญาตลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย